สวัสดีครับ พบกับช่องสวนภูมิ9วันนี้เราจะมาทดลอง การใช้เครื่องตัดหญ้า ไฟฟ้านะครับ ทางสวนได้ทดลองซื้อเครื่องตัดหญ้า ยี่ห้อ มิวอกกี้มา1ชุด นะครับ ก็จะมี เครื่อง แบต แล้วก็ตัวหัวต่อตัดหญ้า ซึ่งจะเป็นแยกส่วนกันมานะครับ เดี๋ยวเราจะ มาลองประกอบแล้วก็ ลองไปตัดหญ้าดูว่ามันใช้งานได้ แรงไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเรา จะ นำเครื่อง เปล่าออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้เรา หลังเครื่องมานะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่มาให้ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 18 โวลต์ นะครับ 12 แอมป์นะครับ 1 ตัว นะครับ ก็จะมีแท่นชาร์จมาให้ 1 ชุดนะครับ นี่เป็นแท่นชาร์จ แท่นชาร์จ 1 ชุดนะครับ อันนี้เครื่อง นะครับ มิวอกกี้ 18 โวลต์ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือ safety อันนี้คือ สวิตช์ ด้ามจับ นะครับ อันนี้คือหัว เดี๋ยวเราจะใช้หัวต่อตัดหญ้านะครับ อันนี้เราได้ประกอบมาแล้วนะครับ ใช้เป็นใบเอ็นนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองดูว่าการตัดเนี่ยมันแรงไหมนะครับ แล้วก็ เสียบ เข้าในล็อกแบบนี้นะครับ หมุน ให้แน่นครับ โอเค เราก็จะได้เครื่องตัดหญ้าสมบูรณ์แบบ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อสาย ซึ่งจะมีอุปกรณ์สายมาให้นะครับ ครับ อุปกรณ์ทั้งหมดวันนี้เราจะทดลอง ตัด หญ้าว่าความเร็วและความแรงของมัน แล้วก็ระยะเวลาในการตัด ได้กี่นาที นะครับ อันนี้ของใหม่เลยนะครับ เพิ่งถอยมา เดี๋ยวเราจะ นำไปทดลองในแปลงกันนะครับ ตรงนี้ แบตเตอรี่ ตามที่ทางร้านขายมาแนะนำว่าตัวนี้ จะใช้ได้ 45 นาที เดี๋ยวเราจะทดลองว่า ได้ 45 นาทีจริงไหม แล้วก็ความแรงเป็นยังไงเทียบเครื่องตัดหญ้า แบบใช้น้ำมันได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยว ทางสวนจะไปทดลองตัดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ